เกมแรกกับ SCG Muangthong United เป็นไงบ้างครับเจวันนี้กับ AFC Champions League 120 นาทีด้วย
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า แรงไม่มีอยู่แล้วครับเพิ่งมาซ้อม
นี่ขนาดแรงไม่มี
4 วันอะไรเงี้ยก็พยายามแบบให้มันแบบ
อืม
เล่นให้มันได้มาตรฐานของตัวเอง แล้วก็ทำไงก็ได้ให้ทีมมันชนะอะไรก็
ครับ อือฮึ
คือเราก็บอกกับตัวเองว่าเอาให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองทองที่แบบ มาเชียร์แบบหนาแน่นจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีแฟนบอลแบบมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ รู้สึกดีใจนะที่ได้เล่นกับเพื่อนๆพี่ๆ
กำลังจะพูดเลย
ครับ รู้สึกดีใจที่แบบ มันก็อาจจะมีติดติดขัดขัดๆเพราะว่ามันก็เพิ่งมาซ้อมมาแล้วก็ผมเองก็เหมือนแบบแมตช์แรกสำหรับผมผมคิดว่าเหมือนแบบแมตช์แรกอ่ะหนึ่งเลยเราต้องชนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราต้องเปิดหัวดีๆ แล้วก็ มันก็รู้สึกแบบยากแหละแมตช์แรกมันก็ทุกอย่างมันใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย
ครับ AFC ให้เจเป็น Man of the Match สำหรับเกมนี้ด้วย
ผมว่าเหมือนแบบผมว่าทุกคนคือ man of the match คือแบบทุกคนแบบ เพิ่งมาซ้อมกันแต่เราทำได้ขนาดนี้มันก็สุดยอดแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่แบร์แล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนเลยครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับมี list ที่ต้องยิงจุดโทษด้วยปะ
ไม่มีครับผมบอกพี่แบนทำมาถาม
ครับว่า
ไม่เอาไม่พี่แบนบอกเอาไหมไม่เอาครับพี่พี่แบนบอกอะไรวะไม่กล้ายิงจุดโทษอะไรเงี้ยบอกเอาไว้ก่อนครับพี่